เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีส่งมอบอาคารเช่าพักอาศัยจังหวัดสมุทรปราการ บางพลี ให้กับผู้ที่ได้สิทธิ์ โดยมีนายธวัช สินพันธ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่าย และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม ณ ที่ตั้งโครงการบริเวณถนนบางนาตราด กิโลเมตรที่ 23 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
ก็วันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โดยการเคหะแห่งชาติได้มาเปิดโครงการนะครับ อาคารเช่าที่สมุทรปราการบางพลีนะครับ ก็เป็นอาคารเช่าที่ทันสมัยนะครับ เราก็ ดำเนินการก่อสร้างมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะ ส่งมอบกุญแจนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่อยู่ในภาคแรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะได้มีที่อยู่อาศัยนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นอาคารเช่านะครับที่มีความพร้อมนะครับในเรื่องของอาคาร แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ รวมถึง ดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ในการที่จะพัฒนาระบบนิเวศนะครับ ให้มีความเหมาะสมนะครับ ตามมาตรการ 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรนะครับ ก็รองรับนะครับทั้งผู้พิการผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็กลุ่มคนทำงานทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ที่ มีถิ่นฐานอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็มีอาชีพอยู่แถวนี้นะครับ ก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บางพลีสมุทรปราการครับ ตอนนี้มีสิทธิ์ผู้มีสิทธิ์นะครับประมาณ 800 รายนะครับ ก็คือจะต้องมีรายได้ไม่เกิน 30,000 นะครับ แล้วก็ประกอบอาชีพ แล้วก็ถือบัตรคนจนนะครับ แล้วก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ ก็ตอนนี้มีผู้ยื่นมาประมาณ 800 กว่าคนนะครับ ก็เราก็พยายามเร่งประชาสัมพันธ์นะครับ มีรถแห่ในพื้นที่มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องจริงๆอันนี้มันสร้างมาได้สัก 3-4 ปีแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนก็เริ่ม สนใจนะครับ ก็คาดว่าคงจะบรรจุหรือว่าได้ส่งมอบกุญแจให้กับพี่น้องได้ครบภายใน 2-3 เดือนเนี่ยครับ
โครงการอาคารเช่าพักอาศัยจังหวัดสมุทรปราการ บางพลี ตั้งอยู่บริเวณถนนบางนาตราด กิโลเมตรที่ 23 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จัดสร้างเป็นอาคารพักอาศัยสูง 4 ชั้น จำนวน 21 อาคาร รวม 1,029 หน่วย ห้องพักอาศัยมีขนาดประมาณ 28 และ 30 ตารางเมตร มีอัตราค่าเช่าเดือนละ 2,000 ถึง 2,500 บาท โดยในชั้นที่ 1 ของทุกอาคาร จะให้สิทธิ์เช่าแก่ผู้สูงอายุและคนพิการเป็นอันดับแรก เพราะมีการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุหรือคนพิการ เช่น ทางลาดสำหรับรถเข็น ประตูห้องน้ำแบบบานเลื่อน ราวจับเพื่อพยุงตัว และที่นั่งพักสำหรับอาบน้ำเป็นต้น
เดิมทีครับเป็นคนจังหวัดยโสธรครับเราต้องมาหาที่พักแถวบริเวณจังหวัดสมุทรปราการครับปัจจุบันนี้พักอยู่ MR Place ครับตรงแถวลาดหวายครับซึ่งราคาห้องขณะนั้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท ราคาค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งผิดกับรายได้ ขณะที่เป็นเพิ่งบรรจุครูผู้ช่วยในเงินเดือนแค่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับผมขี่รถผ่านบริเวณตรงสี่แยกนะครับ ก็เห็นมีติดป้ายอยู่นะครับโครงการสำหรับ การเคหะนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับด้วยราคาที่อยู่ที่เรท 2,000 ถึง 2,500 ผมคิดว่าอุ๊ยโอเคเลย ก็เลยมาลองยื่นที่นี่ดูครับ แล้วก็ ไปดูตัวอย่างห้องซึ่งพบว่าโอเคมากอากาศดีนะครับ ซึ่งสีตกแต่งห้องโอเคมากสวยงามนะครับ ซึ่งก็เหมาะสมนะครับสำหรับที่ผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาอยู่นั่นเองครับ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่ เป็นประสบปัญหาเหมือนผม หรือแม้กระทั่งคนที่สนใจนะครับ ที่อยากจะมาพักบริเวณโครงการเคหะ ซึ่งมีทำเลที่ตั้งดีงาม บรรยากาศดีนะครับ รวมถึงอาหารการกินก็อร่อย ขี่ไปอีกนิดนึงก็ถึงตลาดแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่สนใจมาสมัครที่ได้บริเวณเต็นท์แห่งนี้นั่นเองครับ
สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจโครงการอาคารเช่าจังหวัดสมุทรปราการบางพลี สามารถ Walk in เข้ามาจองและทำสัญญาเช่า ได้ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ณ ที่ตั้งโครงการ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายทรัพย์สินและอาคารเช่า โทรศัพท์ 023517401 023516445 หรือ call center 1615